สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Ragnarok The Lost Memory นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์ตัวละคร 6 ตัวแรกที่เราจะได้รับในเมือง Geffen กันนะครับ มาดูกันครับว่าตัวละครไหนน่าปั้น ตัวละครไหนเหมาะแก่การนำเอาไปใช้งานแบบใด ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
โดยสำหรับตัวละครแรกที่เราจะได้รับนั่นก็คือเพอร์หรือว่า Swordman นั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆครับเน้นสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูทีละเป้าหมายนะครับแต่ที่โดดเด่นก็คือสามารถที่จะรับ damage จาก monster ต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ โดยสำหรับ skill ที่ใช้ในการโจมตีนะครับก็จะมี2 skill ด้วยกันครับก็คือ skill ที่1นะครับนั่นก็คือ Burst นั่นเอง skill นี้นะครับนอกจากจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูเป็นจำนวน1เป้าหมายแล้วนะครับก็ยังมีความสามารถในการยั่วยุ ซึ่งจะทำให้ monster ต่างๆเนี่ยหันมาทำการโจมตีตัวละครตัวนี้ แทนการโจมตีตัวละครอื่นๆที่อยู่ในปาร์ตี้ของเรา ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ แต่ skill ที่จะทำให้เพอนั้นสามารถยืนรับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็น2 skill ต่อมาครับ โดย skill แรกนะครับเป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่ม Max HP ให้กับเพอครับ ดังนั้นครับยิ่งเราทำการอัพ rank นะครับให้กับเพอมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ Max HP ของเพอนั้นเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ ส่วน skill ต่อมานะครับอันนี้เนี่ยเป็น Active Skill นะครับโดยหลังจากที่เพอทำการกดใช้งานแล้ว ก็จะทำการสร้างโล่นะครับซึ่งก็จะช่วยดูดซับความเสียหายทำให้เพอนั้นสามารถยืนรับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และสำหรับ skill สุดท้ายนะครับจะเปิดให้ใช้งานต่อเมื่อเรามี Soul Weapon ของเพอครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับด้วยการเติมเงินอย่างน้อย 29 บาทนะครับก็จะได้รับ Soul Weapon ของเพอมาเลยทันทีครับโดย Soul Weapon ของเพอนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับเพราะนอกเหนือจากการที่จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับ monster ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับก็ยังทำให้เพอนั้นสามารถที่จะยืนแท้งได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะทำการเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพอนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าทั้ง status พื้นฐานนะครับรวมไปถึง skill ต่างๆเนี่ยมันทำให้เพอนั้นสามารถที่จะยืนรับ damage ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วครับดังนั้นนะครับจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะไม่ปั้นเพอเอาไว้ใช้งานในช่วงแรกๆนะครับจริงอยู่ครับว่าช่วงต้นเกมเนี่ยบางครั้งนะครับไม่ใช้ตัวแท้งก็สามารถที่จะทำการเคลียร์ด่านต่างๆไปได้นะครับแต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยผมบอกเลยครับว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเอาเพอมายืนแท้งครับ ตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือลีน่าหรือว่า Mage นั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแรกๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลนะครับว่าตัวละครแจกฟรีเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่าผมบอกเลยครับว่าลีน่านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเอาไปใช้งานได้ยาวๆไม่แพ้กันกับเพอหรือว่า Swordman ของเรากันเลยทีเดียวครับ ช่วงแรกๆนะครับลีน่าเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้ทีละเป้าหมายก็จริงนะครับแต่ถ้าเราทำการอัปเกรด rank ไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับก็จะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบหมู่ทันทีครับโดยเฉพาะ Fireball นะครับที่จะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ monster ที่เราทำการโจมตีนั้นนะครับและก็จะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกด้วยแต่ skill ที่จะทำให้ลีน่านั้นสามารถสร้างความเสียหายแบบหมู่ได้ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือ skill ที่จะปลดล็อกหลังจากที่เรามี Soul Weapon นั่นเองครับนั่นก็คือ Hellfire นั่นเองครับโดย Hellfire นี้นะครับจะทำการสร้างเสาเพลิงนะครับขึ้นมาเป็นจำนวน 6 เสาด้วยกัน และยิ่งเรานะครับทำการอัปเกรด rank ไปได้สูงๆเนี่ยจำนวนเสาเพลิงที่ลีน่าสร้างเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับจึงทำให้ลีน่านั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเคลียร์ monster ทีละจำนวนมากๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ มาถึงตัวละครต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยก็น่าใช้เหมือนกัน จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยแจกตัวละครช่วงต้นเกมเนี่ยน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ โดยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็คือโอฟิเลียหรือว่า Alchemist นั่นเองครับ มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แต่ว่าจะฟื้นฟูได้ทีละ1เป้าหมายเท่านั้นนะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะยืนแท้งได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ Swordman นะครับ แต่ก็พอที่จะยืนแท้งได้ แนะนำให้เอาไปยืนคู่กันนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้แทนกันเนี่ยมันจะเล่นลำบากช่วงกลางเกมสักหน่อยนะครับ ซึ่งความสามารถหลักๆนะครับอย่างที่บอกไปครับก็คือมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตทีละ1เป้าหมาย แต่ว่าฟื้นฟูได้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการ buff ที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็น passive นะครับที่จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับซึ่งส่วนนี้แหละครับที่จะทำให้โอฟิเลียนั้นสามารถที่จะยืนแทงได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วน Active Skill อีกอันนึงนะครับก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับให้แก่ตัวละครที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับแน่นอนแหละครับว่าถ้าเอาไปยืนคู่กันกับเพอร์นะครับก็จะช่วย boost damage ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ และสำหรับ skill สุดท้ายนะครับที่จะทำการเปิดให้เราใช้งานได้ต่อเมื่อเราทำการสุ่มได้ Soul Weapon ของโอฟิเลียมานะครับโดย skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆครับเพราะว่ามีความสามารถในการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง แถมยังเป็นการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอีกด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังทำการลดนะครับผมในส่วนของการหลบหลีกนะครับพลังป้องกันรวมไปถึงพลังป้องกันเวทของเป้าหมาย ซึ่งส่วนนี้นี่แหละครับที่จะทำให้ตัวละครในทีมของเรานั้น สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะรอบด้าน ดังนั้นนะครับใครที่สุ่มได้ Soul Weapon ของโอฟิเลียมาเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆครับ ในตอนนี้นะครับเราได้ทำการแนะนำตัวละครมาแล้วนะครับเป็นจำนวน 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยก็ล้วนเป็นตัวละครที่น่าปั้นทั้งนั้นเลยนะครับแต่ต่อไปนะครับเรามาดูตัวละครที่จะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้นะครับเพราะมีรูปแบบการใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะทาง นั่นก็คือนากิเป็นตัวละครสายอาชีพ Dancer นั่นเองครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าการสร้างความเสียหายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะครับแต่ว่าเหมาะกับการเอาไปใช้ร่วมกับทีมกายภาพซะมากกว่านะครับหรือว่าจะเอาไปใช้แบบทีมผสมก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่านากินั้นมีความสามารถในการ boost นะครับอัตรา critical รวมไปถึงความเสียหาย critical นะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยตัว Soul Weapon เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะช่วยเพิ่มนะครับพลังโจมตีทางกายภาพให้แก่ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วยนะครับผมถึงบอกไงครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาไปเล่นกับใครนะครับที่ใส่ตัวละครทางกายภาพมาค่อนข้างที่จะเยอะครับ และเมื่อเราพูดถึงตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีกายภาพนะครับก็ต้องพูดถึงคาน่าเลยครับสำหรับคาน่านั้นเป็นตัวละครสายอาชีพ Archer ที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายทางกายภาพได้ดีที่สุด หากเทียบกับตัวละครที่อยู่ใน Geffen ด้วยกันนะครับซึ่งคาน่านั้นนะครับสามารถที่จะใช้ Active Skill แรกนะครับในการสร้างความเสียหายให้แก่เป้าหมายแบบเดี่ยวนะครับอีกทั้งยังสามารถที่จะผลักศัตรูตัวนั้นออกไปและทำการลดการเคลื่อนที่ลง ดังนั้นนะครับในขณะที่ศัตรูกำลังที่จะเดินย้อนกลับมาเพื่อทำการโจมตีเราเนี่ยศัตรูตัวนั้นก็อาจจะตายก่อนก็ได้นะครับนอกจากนี้นะครับหากเราทำการสุ่ม Soul Weapon นะครับของคาน่าได้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้คาน่าเนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นไปอีกครับเพราะ Active Skill ที่จะถูกเปิดใช้งานหลังจากที่ได้รับ Soul Weapon มาแล้วเนี่ยจะทำให้คาน่านั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบหมู่ได้นั่นเองครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับหากในทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่เน้นใส่ตัวละครสายกายภาพนะครับคาน่าเนี่ยยังมีความสามารถในการที่จะ boost damage นะครับการโจมตีกายภาพให้แก่ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วยครับ และสำหรับตัวละครสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคอร์เดเรียนั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โจมตีสายกายภาพด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าคอร์เดเรียนั้นมีความสามารถในการที่จะมอบสถานะ bleeding หรือว่าเลือดไหลให้แก่ศัตรูนะครับอีกทั้งก็ยังสามารถที่จะลดเกราะของศัตรูลงได้อีกด้วยนะครับดังนั้นจึงค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาไปใช้สู้กับบอสที่มีพลังป้องกันรวมไปถึงพลังชีวิตเป็นจำนวนมากๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความที่นากิเองนั้นก็เป็นตัวละครที่โจมตีระยะใกล้นะครับรวมไปถึงเพอร์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีใกล้และยิ่งหากใครที่เอาโอฟิเลียที่มีความสามารถในการ buff และฟื้นฟูพลังชีวิตมาใช้งานด้วยเนี่ยก็เป็นตัวตีใกล้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับหากเราเอาคอร์เดเรียมาใช้เนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ในทีมของเราเนี่ยมีแต่ตัวตีใกล้นะครับดังนั้นเนี่ยการใส่คาน่ามาอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์กว่าครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเวลาที่ตัวละครในปาร์ตี้แนวหน้าของเราเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเช่นโดน stun หมู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเรายังมีตัวละครตีไกลอีกหนึ่งตัวเนี่ยคอยทำ damage อยู่นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับในช่วงแรกนี้หากใครจะเล่นทีมกายล้วนนะครับสามารถที่จะตั้งเพอร์นะครับนากิแล้วก็คาน่านะครับรวมไปถึงคอร์เดเลียนะครับเป็นทีมกายภาพล้วนได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีการ์ดในการฟื้นฟูพลังชีวิตเยอะหน่อยนะครับเพราะทั้ง4ตัวนี้ไม่มีตัวไหนที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเลยแต่ถ้าเกิดว่าเอาโอฟิเลียมาใช้งานนะครับก็สามารถที่จะเอามาแทนคอร์เดเลียได้เลยครับก็จะกลายเป็นทีมผสมที่มีทั้งตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีกายภาพและการโจมตีเวทนั่นเองครับ แต่สำหรับใครที่จะเล่นทีมเวทนะครับยังไงก็ยังจะต้องใช้เพอร์อยู่นะครับแต่ก็จะเปลี่ยนเอาลีน่าเนี่ยมาทำ damage นะครับแล้วก็เอาโอฟิเรียมาใช้ เราก็จะมีตัวตีเวทเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเอานากิมาใช้งานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะเวลาที่เราใส่การ์ดที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม INT นะครับการลด cooldown ต่างๆ ต่อตัวละครที่โจมตีด้วย damage เวทอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่งผลกับทั้ง 3 ตัวละครนี้ทั้งหมดเลยนั่นเอง ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ยังมีตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเวทที่น่าสนใจอีกหลายตัวเลยครับหลังจากที่เราทำการเข้าเมืองพอนเทล่ามาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นวิสาดนะครับหรือว่าเสกที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายหมู่ด้วย damage เวท Meteor แต่สำหรับใครที่เล่นทีมกายภาพนะครับก็ไม่ต้องน้อยใจไปครับเพราะว่าในเมืองพอนเทล่านั้นก็มีตัวตีไกลที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนะครับที่เป็นตัวละครสายอาชีพ hunter โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพ และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะโจมตีแบบติด cri ได้ด้วยจำนวน damage ที่ค่อนข้างที่จะมหาศาล เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีวิกตอเรียนะครับที่เป็นตัวละครสายอาชีพ Knight นะครับตัวนี้เนี่ยก็โจมตีกายภาพระยะใกล้ได้รุนแรงเช่นเดียวกัน อาจจะแท้งได้ไม่ดีเท่าเพอร์นะครับแต่สำหรับใครที่อยากได้ damage ระยะประชิดแล้ว ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นไม่แพ้กัน ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยากได้กันนะครับนั่นก็คืออีไลนี่เองครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็น priest ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งแบบเดี่ยวและแบบหมู่ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งตัวละครในพอนเทล่าเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับผมมีข่าวดีมาแจ้งครับสำหรับใครที่เล่นเกม Ragnarok The Lost Memory แล้วอยากจะเติมเกมนะครับแนะนำให้ไปเติมกับที่ร้าน Jubigo Shop ครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางร้านได้เปิดให้บริการเติมเกมนี้แล้วใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นไม่ต้องให้ password ก็สามารถที่จะเติมได้นะครับโดย rate ราคานั้นแน่นอนครับว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ซึ่งหากใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้ง 2 ช่องทางนั้นก็คือ Facebook Fanpage และ Official Line @ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ